ใหญ่ปานนี่โตจักบาท
ถ้ารุ่นนี้ขายเป็นพอพันธุ์ก็อยู่ตัวละ 2,500 ครับ
เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินครับนี่
บริโภคก็จะส่งออกเป็นต่างประเทศหลายกว่าครับ
ส่งไปต่างประเทศ
แม่นครับ
ไปให้ฝรั่งกิน
เป็นฝรั่งกินครับ
ขันบ้านเฮากินบ่ได้แท้ข่อยว่า
กินบ่ได้ครับก็กินได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันตัวใหญ่โรดไอแลนด์เลดนะครับตัวนี้ครับสีเข้มเป็นไก่ไข่พันธุ์แท้ครับตัวนี้จะเป็นสายอเมริกานะครับถ้าอาหารสมบูรณ์นะครับไข่ที่สมบูรณ์ก็ที่มีด้านแหลมด้านป้านดูเบิ่งได้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือไข่บ่สมบูรณ์นะครับมันจะมีรูปเบี้ยวเห็นไหมครับ
เลี้ยงไก่งวงไก่ไข่เนี่ยมีรายได้เป็นจังไดครับคือบ่ครับ
รายได้เอาไก่งวงก่อนนะครับไก่งวงนี่ตอนนี้ก็กำลังบูมนะครับกำลังบูมคันเขาเลี้ยงเป็นธุรกิจอีดีเนี่ยครับผมจะแนะนำให้เป็นคอกร้อยกับเลี้ยงขุนเลยครับ
จักโลนี่ตัวนี้
ตัวนี้อายุ6 เดือนอยู่ประมาณ13 โลกว่าครับ
13 โล
นี่ครับ
อุ้มได้บ่นี่
ได้ครับ
ลองอุ้มเบิ่งครับโอ้
นี่ครับ
หนักบ่
หนักอยู่ครับ13 โลแล้วครับ
กระหนัก33 โลบ่
แม่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวพ้นจามไม่ข่อยอุ้มน้ำมึง
ครับ ได้ครับ จุ่มหน้าอกครับ
ดู โอ้บ่ตื่นโอ้เอ้ยอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นเอาเปิดโตเลยเปิดโตเลยดีกว่าเนาะสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาครับเมื่อนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนสะอาดตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ครับ ครับผมจักกีรูปใสนะครับหรือจักกีฟาร์มตู้ฟักไข่ก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่งวงพันธุ์พิเศษอย่างน้อยเป็นไจแอนท์นะครับเป็นลูกผสมของสายต่างประเทศกับสายไทยเขานะครับ
เฮ้ยวางลงก่อนวางลงก่อนมันหนักมันหนัก <laughs> ใหญ่ปานนี่โตจักบาท
ถ้ารุ่นนี้ขายเป็นพอพันธุ์ก็อยู่ตัวละ 2,500 ครับ
2,500 เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินครับนี่
ครับ เมนูจะหลายอยู่ครับแต่ว่าส่วนมากคันซื้อบ้านเขาไปเฮ็ดพอพันธุ์หรือไปเลี้ยงสวยงามครับถ้าเขาไปบริโภคก็จะส่งออกเป็นต่างประเทศหลายกว่าครับ
ส่งไปต่างประเทศ
แม่นครับ
ไปให้ฝรั่งกิน
ไปฝรั่งกินครับ
ขันบ้านเฮากินบ่ได้แท้ข่อยว่า
กินบ่ได้ครับก็กินได้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันตัวใหญ่กินหมดคุ้มหมดคุ้มครับ
มันซ้ำขาหมู <laughs> ซ้ำหมู
ครับ
บ้านนี้มันเลี้ยงยากบ่ครับ
การเลี้ยงทั่วไปแหละครับคือบ้านเลี้ยงไก่เขานี่แหละครับก็บ่ยากครับเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องเฮ็ดวัคซีนอย่างเช่นวัคซีนฝีดาษก็ขาดบ่ได้ต้องเฮ็ดครับเขาต้องเข้าใจก่อนว่าเขาสิเลี้ยงหยังมันมีโรคหยังแน่อย่างเช่นเลี้ยงเป็ดมันมีโรคหยังแน่เลี้ยงไก่มีโรคหยังแน่เลี้ยงไก่งวงมีโรคหยังแน่ครับเขาก็ต้องเฮ็ดวัคซีนป้องกันไว้อันนี้เป็นผลงานตู้ฟักผมได้ไข่มาฟักซื่อครับบ่ได้เลี้ยงเป็นจิตอานะหรอกมีอยู่แค่10 กว่าตัวนี่นะครับเขาเจ้าซื้อเบิดแล้วล่ะ
ซื้อหมดแล้ว
แม่นครับ
โอ้ยกำลังสิพาพี่น้องมาซื้อไหม
พี่น้องมาซื้อก็ได้ครับก็ติดต่อกันมาผมมีเครือข่ายอยู่เครือข่ายที่เป็นซื้อตู้ฟักผมไปฟักไก่งวงนี่แหละครับอยู่ศูนย์วิจัยอยู่นั่นนี่ก็มีครับ
ท่านซื้อเป็นไข่นี่ไข่จักบาทครับไข่เชื้อ
คันรุ่นนี้เขาขายด้วยละ100ครับใครเชื่อครับ
เราซื้อเป็นลูกหน่อยมันเด้ครับจักบาท
คันลูกน้อยตัวหนึ่งน่าจะยุ่150ถึง200ประมาณนี้แหละครับแต่ต้องเป็นพันธุ์นี้ด้วยครับบนพันธุ์ทั่วไป
ไก่งวงไจแอนท์
ไจแอนท์ครับ
โตใหญ่สุดนี่ได้จักโลครับ
ตัวใหญ่สุดอยู่ประมาณ20 กิโลกว่าๆครับครับ
แต่ว่าคันโตพ่อกินนี่ก็13 โลบอกว่าหนึ่งเข้าอุ่ม
ครับ13 โลครับ
จักเดือนนั่น13 โล
ก็ ให้ลูกบวชได้แล้วครับ
13 โล13 โลนั่นอันจักเดือนครับ
6 เดือนครับประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือนได้ 13 โล
ครับ ครับแต่ขึ้นปีไปจังสิเป็น10ไปปลายถึง20 กิโลครับ
เอาบัดนี้เลี้ยงอีหยังแหน่พาพี่น้องเบิ่งนะครับ
ก็จะมีไก่งวงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งน่าสนใจคือไก่ โรดไอแลนด์เลดนะครับตัวนี้ครับสีเข้ม เป็นไก่ไข่พันธุ์แท้ครับที่บ่ได้ผ่านการบีดตัวนี้จะเป็นสายอเมริกานะครับก็คือขอเด่นก็คือเขาไข่ดุกไข่ดุกแล้วก็เป็นไก่ไปบีดบ่อนไปบีดไปผสมกับไก่เนื้อได้แล้วก็มันสิเลี้ยงมันไก่เนื้อได้มันสิให้อัตราเลี้ยงเนื้อหลายกว่าไก่บ้านแต่ว่าออกลูกมาเชิงๆไก่ๆคล้ายๆไก่บ้านนะครับสามารถเอาไปแตกแขนงได้แบบนั้นนะครับ
ใส่ไข่มันนะครับเอาไข่มาเบิ่งนะครับมีตัวอย่างบ่
นี่นะครับอันนี้ก็ มันก็ไข่ไว้ผมก็บ่ได้เก็บมันก็เก็บไปสู่มือนั่นแหละแต่ว่ามันก็บ่ไข่ไหมครับนี่ครับประมาณนี้ นี่นะครับถ้าอาหารสมบูรณ์นะครับไข่ที่สมบูรณ์ก็สิมีด้านแหลมด้านป้านดูเบิ่งได้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือไข่บ่สมบูรณ์นะครับมันจะมีรูปเบี้ยวเห็นไหมครับ ถ้าอาหารบ่สมบูรณ์มีสิทธิ์ที่เป็นไข่หนึ่งเป็นไข่เขาเอิ้นไข่หนังบ่ครับหน่วยนิ่มๆนะครับเป็นไข่หนังแน่แล้วก็ผิดรูปแน่นี่คืออาหารบ่สมบูรณ์เขาวัดโดยการไข่ หรือว่าเขาวัดโดยไข่แฝดไข่แฝดนี่ก็คือเป็นอาหารที่สมบูรณ์ไข่แฝดมี แต่ว่ามันสิฟักยากเขาก็บ่ฟักกันดอกครับไข่แฝดแต่มันสามารถที่จะมองออกได้ว่าอาหารที่เขาเลี้ยงสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ใช่ไหมครับนี่ครับหน่วยก็ประมาณนี้
ไก่21เป็ด28ตามสูตรบ่ครับ
ไข่ไก่21เป็ด28ในวงเล็บครับในวงเล็บก็คือว่าเป็ดเนี่ยเป็นเป็ดตระกูลไข่28ครับแล้วก็เป็นเป็ดพวกเป็ดเทศเป็ดบาบารี่บ่เป็น28นะครับเป็น35ครับแล้วก็ไก่ก็มีวงเล็บด้วยกันนะครับ
วงเล็บ
อย่างเช่นไก่งวงครับ ไก่งวงนี่28ครับบ่เป็น21ครับ ครับ
ไก่งวงนี่มันเป็นไก่หรือเป็นหยัง
ไก่งวงเป็นนกครับเป็นนกป่าครับ
แต่ว่าเขาเอิ่นไก่ซื่อๆอ้าวบัดนี้วังหนึงนั่นไก่ไข่พันธุ์หยังครับ
เขาเอิ้นไก่ครับเป็นตระกูลนกครับ ไก่โลดครับโลดแดง
อ้าวบัดนี้โตนี่เนี่ยนอนอยู่นี่นะครับ
ตัวนี้เป็นไฮบริดครับทั่วไปแหละครับนี่เขาหาซื้อกันตัวละ180 190ทั่วใกล้ๆสาวนะครับแต่ว่าอันนี้บ่สาวแล้วครับนี่สาวหายากแล้วอันนี้ครับ
บัดนี้เจ้ามีตัวผู้บ่ตัวนี้
ตัวผู้บ่มีครับเพิ่นซื้อส่วนมากเพิ่นจะขายเป็นไก่ ตัวนั้นคือบีดออกมาเป็นไก่เห็นไหมครับตัวผู้เป็นสีจางๆนะครับนั่นตัวผู้ ที่
อ๋อ
นั่นนะครับตัวนั้นแหละตัวนั้นคือเป็นพ่อลูกกับเป็นแม่ตัวนี้ตัวผู้ครับ
เป็นลูกผสมก็ว่าได้
เป็นลูกผสมครับแต่ว่าการเขาซื้อนำบริษัทมันสิบ่เขาสิบ่ขายตัวผู้มันมีแต่ตัวแม่แบบนี้แหละครับมาสำหรับกินไข่อย่างเดียวครับ
ความคิดของข่อยคือว่าขันมีตัวผู้
ครับ
แล้วมีตู้ฟัก
ครับ
แล้วฟักไก่คือจังสิดีเนาะ
ครับก็ได้ครับแต่ว่าต้องเบิ่งให้ดีว่าบริษัทใดเอามาเนี่ยมันบางที บริษัทเขาบ่ได้ขยายพันธุ์ตัวเขาเอามาขยายพันธุ์ก็ว่าง่ายเสียเวลาครับมันได้ลูกมากกับบ่สมบูรณ์เท่าสมควรนะครับถ้าให้แน่ๆเลยคือไก่โลดครับ
ไก่โลด
บ่พลาดครับออกมาก็เป็นลูกไก่โลดที่เขา
ไข่เขาแตกต่างจากอันไก่ตัวนี้บ่ครับ
สีเปลือกครับแต่ครั้งสีเปลือกความดกเนี่ยก็สูสีกันนะครับแต่ว่าสีเปลือกเนี่ยไก่โลดมันจะสีเปลือกจางกว่าสีบ่เข้ม สีบ่งามปานนั้นไก่ไฮบริดว่าซะครับไฮบริดในบริษัทก็สิเฮ็ดออกมาเฮ็ดสีเปลือกงามเนี่ยจักหน่อยแล้วก็หน่วยฟองใหญ่กว่าจังซี่แหละครับคือจุดขายเขา
แต่อย่างอื่นก็บ่ได้แตกต่างกันมากมาย
บ่ได้แตกต่างครับ
เอาบัดนี้สิให้รีวิวของคุณนายจักหน่อยหนึงเด้คุณนายของเจ้าแหม เดี๋ยวเราสิน้อยใจ
คุณนาย
รีวิวให้เราได้จังหน่อยนึงนั่น
ตัวนี้เป็นไก่ซัดซิกครับเป็นไก่ไข่กันล่ะครับแต่เป็นสายต่างประเทศครับแล้วก็เน้นไปทางไก่สวยงามสามารถจะเป็นไก่ไข่สวยงามได้ครับ
ไข่มันได้คือกันบ่ครับ
ไข่ก็คือกันครับแต่ว่า พวกนี้สิไข่หน่อยกว่าไก่โหลดไข่หน่อยกว่าสีเปลือกก็จางๆจางกว่าครับ ออกไปหาไก่บ้านพุ่นล่ะครับประมาณนั้นล่ะครับ เขาจะเน้นไปหาสวยงามหลายกว่าครับไก่ประเภทนี้
ตัวหนึ่งมันแพงบ่ครับ
แพงอยู่ครับตัวนี้เขาขายกันในท้องตลาดก็เป็นตัวขนาดนี้ก็อยู่ละหลักพันกว่าล่ะครับ
โตโลดเด้อครับ
รูดผมขายอยู่350แม่พร้อมไข่นี่ครับทั้งตัวผู้ตัวแม่ราคาเดียวกันแต่ว่าถ้าในท้องตลาดก็แล้วแต่คนที่ขายก็อยู่400-500ก็มีครับ500 600ก็มีครับ
ท่านพี่น้องอยากได้ดิมีให้เพิ่นบ่
ตอนนี้มีอยู่ครับไก่โหลดมีอยู่ครับตอนนี้มีอยู่เหลือบ่หลายดอกครับเหลืออยู่10กว่าแม่นี่แหละไก่โหลดก็เป็นผลงานตู้ฟักคือกันครับนี่ก็ได้
บ่ได้ฟักออกมาบ่ได้ค่อยสิถามเรื่องอาหารการกินในเบิ่งๆนี่เจ้าให้หยังกินบอกพี่น้องได้ครับ
อาหารเขาก็ใส่อาหารทั่วไปนี่แหละครับอาหารเม็ดทั่วไปแล้วก็เขาก็เสริมด้วยหญ้าเนี่ยถ้ามีเวลานะครับแต่ผมก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด <laughs> แต่บางเทื่อผมก็บดหญ้าให้กินครับบดให้ละเอียดแล้วก็เอาผสมอาหารให้กินหรือว่าผสมกับใส่กะละมังต่างหากก็ได้ครับเพื่อจะมากินหญ้าหรือว่าถ้าขี้คร้านเขาก็ปล่อยออกไปเลยครับเดินหญ้าแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันไปวุ่นวายกับเขาล่ะครับมันไปวุ่นวายไปขี่ในเดินบ้านแน่ที่ละก็ได้คือกันครับคือเขาเลี้ยวแต่เขาสิเลี้ยงถ้าสมมติว่าเขาต้องการเลี้ยงแบบว่าขุนเลี้ยงเขาก็ใส่อาหารเลี้ยงเลยครับถ้าเขาบ่ต้องการเลี้ยงเขาก็ปล่อยไปกินหญ้ากินยูไปล่ะครับก็ได้คือกันครับ
ข่อยเบิ่งๆนี่มันมีอาหารแค่ประเภทเดียวแม่นบ่ครับ
นี่เป็นอาหารไก่ไข่ครับ
เทิงไก่งวงเด้ไก่งวงกินตัวใดครับ
ไก่งวงก็กินน้ำกันครับกินน้ำกัน กินน้ำกันเพราะว่าไก่งวงนี่ก็เตรียมตัวจะเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วแต่ใส่อาหารไก่ไข่ครับ
แต่ว่าไก่งวงนี่เพิ่นเอาไปเรียบร้อยแล้ว
แม่นครับเพิ่นเหมาครับเพิ่นเหมาหมด
แต่ว่าคันพี่น้องอยากได้เด้อครับ
พี่น้องอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาผมก็ได้เพราะว่าผมก็มีเครือข่ายอยู่ครับเลี้ยงไก่งวงกันหลายอยู่ครับ
น้ำในเด้อครับให้มันกินจังไดครับคือสีแดงๆครับ
น้ำตัวนี้จะเป็นน้ำวิตามินนะครับอันนี้สิบ่มียาเลยครับจะเป็นวิตามินสิบ่บอนไบโอเลยครับไบโอกับสีแดงด้วยกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นวิตามินผสมน้ำไปกินให้สัปดาห์ละ3วันนะครับจะเป็นจันทร์พุธศุกร์ก็ได้สัปดาห์3วันนะครับครับ
เลี้ยงไก่งวงไก่ไข่เนี่ยมีรายได้เป็นจังไดครับคือบ่ครับ
รายได้เอาไก่งวงก่อนนะครับไก่งวงนี่ตอนนี้ก็กำลังบูมนะครับกำลังบูมคันเขาเลี้ยงเป็นธุรกิจอีดีเนี่ยครับผมแนะนำให้เป็นคอกร้อยกับเลี้ยงขุนเลยครับโลละ160 บาทครับที่จับกันอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าถ้าต่ำกว่า5 โลก็140จังซี่แหละครับแต่ส่วนมากไก่งวงแล้วมันก็5 โลขึ้นนะครับหรือถ้าเป็นพวกไก่ไข่นะครับไก่โลดนี่นะครับไก่โลดมันก็หนึ่งเขาได้กินไข่แหละครับเขาได้กินไข่เขาเลี้ยงไว้สองถ้าเขาจะขายก็ขายเป็นไก่ พ่อแม่พันธุ์ ตัวหนึ่งก็อยู่350ถึง600 บาทนะครับแล้วแต่หม่องเขาจะขายครับแล้วก็สวยงามได้ครับเป็นสวยงามได้ครับมีความสุขทางใจนะครับในการเฮาตื่นขึ้นมาก็เห็นไก่เห็นหยังก็มีความสุขนะครับ
บัดนี้คันพี่น้อง ของเฮาอยากเข้ามาเล่นน้ำเฮียจักกีเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นได้บ่ครับ
ครับ เล่นได้ครับเขามาเล่นได้เลยครับเขามาปรึกษาก่อนก็ได้ต้องการเลี้ยงอันนั้นหรือต้องการตู้ฟักหรือต้องการเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังก็เขามาปรึกษาก่อนครับมาว่าเขาสิจังใดยังใดครับก็ปรึกษาได้ครับเขามากินปลาลาบปลาซะก่อนครับ
บัด มีหอนลาบปลา
ครับเลี้ยงปลาไว้ถ้าลาบตอนพี่น้องมายามครับ
<laughs> เอาวสันผมขอช่องทางการติดต่อเอาทุกช่องทางเลยครับ
เบอร์โทรนะครับ 086 000 1941 Facebook จักกีฟาร์มตู้ฟักไข่นะครับหรือฝากติดตามช่อง YouTube น้ำนะครับเด้อ YouTube เพิ่งเป็นน้องไม่ดอกว่าผู้ติดตามบ่20คนดอกครับตู้ฟักไข่ตาจักกีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเฮียจักกีหลายๆครับสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสดีคัรับ
บ